คุณเคยจินตนาการไหมว่าสมาร์ทโฟนที่พับได้สามทบจะบางได้ขนาดไหนจนแทบไม่เชื่อสายตา Samsung กำลังนำเสนอ Galaxy Z TriFold ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ในวงการมือถือพับได้ แต่ที่นี่แหละที่มันเริ่มน่าตื่นเต้นและน่ากังวลไปพร้อมกัน หลังจากรอคอยมานานแสนนาน Samsung ก็ใกล้จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่พับหน้าจอได้ถึง สาม ส่วนแล้วล่ะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสนใจเทคโนโลยีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนหนังสือที่เปิดได้ สาม หน้าในคราวเดียวแทนที่จะเป็น สอง หน้าอย่างที่เราคุ้นเคยสื่อต่างประเทศ เลยตั้งชื่อเล่นให้แบบไม่เป็นทางการว่า Samsung Galaxy G Fold หรือ Galaxy Z TriFold เพื่อสะท้อนถึง ดีไซน์สุดล้ำนี้ ล่าสุดมีข้อมูลรั่วไหลจากเอวันแบลสหรือ Flix Tipster ดังที่แหล่งข่าววงในของเขามักจะแม่นยำสุดๆ เขาเผยว่ามือถือรุ่นนี้จะอยู่ในตระกูล Z Series ของ Samsung และชื่อทางการคือ Galaxy Z TriFold โดยเขาแชร์สเปคเด่นๆ มาให้เราอ่านกันเช่นขนาดจอแบตเตอรี่ และความบางของตัวเครื่อง ซึ่งช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนว่ามันจะทำงานยังไงในชีวิตประจำวัน เอวันแบลสยังบอกต่ออีกว่ามือถือตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon จาก Qualcomm ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านชิปประมวลผลแม้จะยังไม่ระบุรุ่นแน่ชัด แต่จากข่าวลือก่อนหน้านี้หลายคนคาดเดาว่าอาจเป็น Snapdragon แปด Elite ที่เร็วสูงสุดถึง สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์หรือเวอร์ชันอัปเกรดอย่าง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่พุ่งไปถึง สี่จุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวชิปพวกนี้เหมาะสำหรับการใช้งานหนักๆ เช่นเล่นเกมกราฟิกสูงหรือตัดต่อวิดีโอ โดยไม่สะดุดสำหรับผู้ใช้ทั่วไปมันหมายถึงประสิทธิภาพที่ลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ Galaxy Z TriFold ยังอัปเกรดแบตเตอรี่ให้จุมากกว่าเดิม เพื่อรองรับการทำงานหลายแอปพลิเคชัน พร้อมกันอย่างราบรื่นเช่น เปิดหลายหน้าต่างทำงาน หรือดูหนังขณะแชท ซึ่งเป็นจุดเด่นของมือถือพับได้แต่และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาด มันอาจมีราคาแพงกว่าที่คิดเมื่อเทียบกับ Galaxy Z Fold แปด ที่จะมาในปี สองพันยี่สิบหก และใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เหมือนกันคุณคิดว่าคุ้มไหมที่จะจ่ายเพิ่มเพื่อดีไซน์ สาม ทบ ข่าวลือยังมีรายละเอียดสเปคอื่น ๆ ที่น่าติดตามอีกเพียบครับ เช่น กล้องหลักสุดโหดความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ที่ถ่ายภาพคมชัดระดับมืออาชีพเหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูปท่องเที่ยวหรือเซลฟี่กรุ๊ปใหญ่ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม เอ เอช ซึ่งอาจน้อยกว่าข่าวลือเก่าๆ ที่บอก ห้าพันหกร้อย เอ็ม เอ เอช เล็กน้อย แต่ก็เพียงพอสำหรับใช้งานทั้งวันโดยเฉพาะเมื่อชิปประมวลผลช่วยจัดการพลังงานได้ดี จอหลักแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ สิบ นิ้วความสว่างสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย นิตส์ทำให้ดูได้สบายตาแม้ในที่แดดจ้าเหมือนมีทีวีพกพาในกระเป๋า ความบางของตัวเครื่องแค่ สามจุดเก้า มิลลิเมตรตอนพับสามทบเข้าหากันสุดยอดเลยสำหรับการพกพาโดยไม่รู้สึกหนัก และเมื่อกางออกเต็มที่ก็บางเพียง สี่จุดสอง มิลลิเมตร ช่วยให้จับถนัดมือและดูหรูหรา จากข้อมูลเหล่านี้ Galaxy Z TriFold ดูจะบางเฉียบใกล้เคียงกับ Huawei Mate เอ็กซ์ ที Ultimate ซึ่งเป็นมือถือพับสามทบรุ่นแรกของโลกที่เปิดตัวเมื่อกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความบาง สามจุดหก มิลลิเมตรตอนพับ และ สี่จุดแปด มิลลิเมตรตอนกางแต่นี่แหละจุดถกเถียง Samsung จะตามหลังหัวเว่ยในเรื่องนวัตกรรมหรือเปล่า หรือว่ามันจะเหนือกว่าด้วยระบบนิเวศ Android ที่ครบครันกว่า ความบางแบบนี้ทำให้หลายคนกังวลเรื่องความทนทานด้วยนะครับ เพราะยิ่งบางยิ่งเสี่ยงต่อการหรือแตกง่าย ส่วนแผนการวางขาย Samsung คาดว่าจะเริ่มจำกัดจำนวนชุดแรกประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เครื่องในเกาหลีใต้และบางประเทศเอเชียก่อนเช่นญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ แต่ยังไม่มีกำหนดการสำหรับตลาดโลกชัดเจนอาจต้องรออีกสักพัก คุณล่ะครับคิดว่า Galaxy Z TriFold จะปฏิวัติวงการมือถือพับได้จริงๆ หรือแค่เป็นแกจิตสุดแพงที่เข้าถึงยาก มันจะแข่งขันกับหัวเว่ยได้ไหม หรือ Samsung ควรโฟกัสที่ความทนทานมากกว่าความบาง มาคุยกันในคอมเมนต์เลยบอกความเห็นของคุณให้เราฟังหน่อยสิ